โอเคครับทุกคนครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzx Gamer ในวันนี้นะครับเราก็จะมาสอนโหลด จี ที เอ Serve FiveM นะครับวันนี้ผมจะมาสอนแบบในมือถือนะครับส่วนใน พี ซี เดี๋ยวรอคลิปถัดไปนะยังไงก่อนจะไปรับชมเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับผมจะสอนแบบละเอียดเลยเนาะก็คือสอนตั้งแต่การติดตั้งแล้วก็การขอไปเข้าตัวเกมนะครับอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับโอเคทุกคนก็ขั้นตอนแรกให้ท่านผู้ชมนะครับเข้าเว็บของเซิร์ฟเวอร์นะผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนะฮะหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับก็ให้เรามาสังเกตที่คำว่า play ตรงนี้นะอ่าสีน้ำเงินเนี่ยคลิกไปเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นลิงก์มาให้เราเลยนะฮะก็อันบนนะครับจะเป็น launcher ของ Android นั่นเองนะครับให้ท่านผู้ชมกดอันนี้เลยนะกดคำว่าดาวน์โหลดนะครับอันนี้ก็คือการดาวน์โหลด เอ พี เค นั่นเองนะครับแต่รอแป๊บหนึ่งเนาะโอเคเมื่อขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เรากดเก็บไว้เนาะ คลิกไปเลยอันนี้กดดาวน์โหลดต่อนะครับ โอเคที่เหลือเราก็รอสักครู่นะครับรอจนกว่า เอ พี เค มันจะดาวน์โหลดเสร็จนะครับ โอเคเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับแล้วก็คลิกไปได้เลยนะครับ คลิกไป อ่ามันก็จะเด้งมาให้เรากดติดตั้งนะครับผมอันนี้ก็กดติดตั้งได้เลยนะฮะ โอเครอสักครู่นะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็กดเปิดได้เลยนะครับผมเปิดไป โอเค ไม่ยากนะครับผมอันนี้ก็กดอนุญาตได้เลยครับ อ่าอันนี้อนุญาตเหมือนกันนะฮะ แล้วก็รอสักครู่นะครับก็ขั้นตอนนี้นะก็คือรอดาวน์โหลดนะครับพื้นที่ก็จะประมาณแปดร้อยเมกนะโดยประมาณนะครับจะดาวน์โหลดช้าหรือเร็วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของทุกคนนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะตัดคลิปไปตอนที่ดาวน์โหลดเสร็จเลยแล้วกันนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา อ่าเสร็จแล้วนะครับ แต่อันนี้มันบอกให้เรารอแตกไฟล์เกมนะฮะเดี๋ยวเราก็รอไปตามระเบียบครับโอเคนะครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ามีช่องให้เรากรอกชื่อนะเราก็ใส่ไปได้เลยนะครับแล้วก็เผื่อท่านผู้ชมสงสัยนะครับอ่าว่าทำไมมือถือมันมีเมาส์ด้วยนะครับก็เพราะว่าผมเนี่ยใช้โปรแกรมจำลองในคอมเอาเนาะ โอเค อ่ะเมื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถกดเริ่มเกมได้เลยนะครับแค่นี้นะครับก็เป็นการลงตัวเกมเสร็จสิ้นนะครับอ่าเดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับตรงนี้ บอกเลยว่า launcher เดี๋ยวนี้ก็คือเข้าง่ายมากนะฮะ อ่าไม่ยุ่งยากเหมือนเมื่อก่อนนะครับ เรารอสักครู่นะอ่ะอันนี้ก็เข้ามาหน้าตัวเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีให้เราสมัครสมาชิกเนาะ โอเคนี่เลยครับ ก็บัญชีเรายังไม่ลงทะเบียนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องกรอกรหัสผ่านก่อนเลยนะครับกรอกเรียบร้อยแล้วก็กดตกลงได้เลย คลิกไป โอเคมันก็จะมาหน้านี้นะฮะ อ่ามีการแหลกนิดนึงนะฮะ <laughs> โอเคมาละมาละ อ่ะอันนี้อันแรกจะให้เราเลือกเป็นเพศนะครับ อ่า female ก็เป็นผู้หญิงนะ male ก็เป็นผู้ชายนะส่วนช่องด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นอายุนะครับแล้วก็เลือกเลยนะว่าจะสร้างตัวละครเป็นอายุเท่าไหร่เนาะ เอาสักประมาณเอ่อยี่สิบแล้วกันนะฮะไม่แก่เกิน <laughs> โอเค แล้วก็เมื่อเสร็จแล้วนะครับให้เรากด confirm สีเขียวด้านล่างได้เลยนะครับอ่ะอันนี้เรากดตกลงเลยเนาะเมื่อเราจะยืนยันนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ อ่าเรียบร้อยเข้าแล้วนะครับ มันก็จะบอกว่าบัญชีนี้ยังไม่มี whitelist นะครับ เอาละงั้นเดี๋ยวผมจะพาไปสอนเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครยังไม่ได้เข้า Discord นะ Discord ก็จะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ อ่ะถัดมานะครับ ตอนนี้เราอยู่ในหน้า Discord Server กันแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราไปที่ช่องกรอกข้อมูล whitelist นะครับ โอเค มันจะพาเรามาที่หน้านี้นะครับ เสร็จแล้วท่านผู้ชมมากดตรงนี้ครับ รับ whitelist ตรงนี้เลยนะฮะ กดปุ๊บจะเด้งหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาให้เรากรอกชื่อของเรานะฮะ อ่ะ ผมก็กรอกไปเลยเนาะสำหรับใครที่ดูถึงตอนนี้แล้วไม่เข้าใจก็กรอคลิปกลับไปดูได้นะครับ บอกเลยว่าการทำเนี่ยไม่ยากนะฮะ โอเค เมื่อกรอกเสร็จกดส่งได้เลยนะครับ อ่า อันนี้เรารอสักครู่นะครับ รอระบบให้ whitelist นะฮะ โอเค ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่าเราได้ whitelist เรียบร้อยแล้วนะครับ มาครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่าเข้าเกมได้หรือยังนะครับ โอเค ใครมีอะไรสงสัยนะครับ สามารถคอมเมนต์ถามกันมาได้นะฮะ หรือว่ามีอะไรจะติดต่อแอดมินก็คือใน Discord นะ สามารถติดต่อแอดมินได้เลยนะ มีแอดมินให้บริการอยู่เนาะ โอเค อันนี้รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับ อันนี้มันมีให้เราเลือกจุด spawn นะครับ สามารถเลือกได้สองแบบเนาะ เอาเป็นเด็กใหม่แล้วกันนะครับ กดเกิดได้เลย โอเค รอโหลดแป๊บหนึ่งนะ อ่า แค่นี้นะครับผมก็สามารถเล่นได้แล้วเนาะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ เดี๋ยวผมจะแนะนำการปรับภาพหน่อยแล้วกันนะ เผื่อใครที่แบบ เอ้ย มันภาพแตกจังวะ ก็คือเดี๋ยวมาตั้งค่านะครับ กด Option นะฮะ แล้วก็เลือกมาอันที่สามนะครับ Display Setup อ่า อันนี้นะครับ อันที่สองเนี่ย ให้เรากดไปที่ Max เลยนะครับ ถ้าใครมือถือแรงๆหน่อยเนาะ Resolution ก็เหมือนกันนะครับ เนี่ย เปิดปรับให้เต็มร้อยให้หมดนะครับ แค่นี้นะครับ อันบนก็จะเป็นความสว่างนะครับ เอาเป็น หกสิบ พอเนาะ โอเค อ่ะ กดกลับไปได้เลยนะนี่เห็นไหม รู้สึกว่าภาพมันก็จะคมชัดขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปสอนโหลดในมือถือนะครับ บอกเลยว่าไม่ยากนะครับ เห็นไหม ก็คือเข้ามาเล่นได้ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่ติดตั้งแล้วก็ขอ whitelist นะครับ ง่ายๆ ตัวนี้ก็อย่าลืมมากดรับของเด็กใหม่นะครับ กด N เนาะ จะได้รับรถมาหนึ่งคันนะครับ ในส่วนของผู้เล่นนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้ก็มีเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ที่ผมอัดก็ เก้าสิบ คนนะครับ พวกปุ่มอะไรเงี้ยก็จะอยู่ทางซ้ายนะครับ อ๋อ แล้วก็ขอเสริมนิดนึงนะครับสำหรับ เอ พี เค ตัวนี้เนี่ยมันสามารถกดปุ่มลัดได้เลยนะด้านบนขวามือนะครับเนี่ยรูปมือถือก็จะเป็นการเปิดโทรศัพท์มือถือนะฮะ อย่างเช่นการกดโอนเงินเนี่ยเห็นไหม สามารถกดใช้ได้เลยนะครับ อ่าเห็นไหมมีหลายอย่างเลยนะครับ จี พี เอส Twitter อะไรเงี้ย ปุ่มถัดไปเนี่ยก็จะเป็น จี พี เอส นะครับ เนี่ยสามารถกดดูได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องอพิมพ์คำสั่งให้มันเสียเวลานะครับ เห็นไหม อ่า นะครับ ต่อไปนะ ต่อไปจะเป็นรูปกระเป๋านะ คลิกไปปุ๊บนะครับ ก็จะเปิดกระเป๋ามาแบบนี้เลยนะ เป็นไง อ่า เนี่ยกดใช้งานไอเทมอะไรได้เลยนะครับ โอเค ทุกคนก็สำหรับการดาวน์โหลดในคลิปนี้นะครับ ถ้าผมสอนตรงไหนผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่มีปัญหาอะไรก็อย่างที่บอกนะ สามารถคอมเมนต์สอบถามได้หรือว่าติดต่อแอดมินใน Discord ได้เลยนะครับ งั้นก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับสำหรับเซิร์ฟ FiveM ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ก็เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม